เพราะว่าต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ๆนี่ต้องรดน้ำเช้าเย็น รดน้ำมากๆเช้าเย็นจะได้สดชื่นนี่ก็ตายไปหลายต้นนะรดน้ำไม่ทัน ก็เลยต้องรดน้ำเยอะๆนะ ก็เราก็เหมือนกันเวลา เชื่อแสงอยู่ด้วยแสงแล้วแต่แสงนี่ต้องเปิดใจนะเปิดใจเยอะๆบางคนเปิดใจหน่อยเดียวนะเปิดใจหน่อยเดียวแล้วก็เชื่อนิดเดียว เชื่อนิดเดียวก็เหมือนกินน้ำไปหยดเดียวอ่ะมันไม่ชุ่มคอมันไม่อิ่ม คนที่มีความเชื่อในแสงยอมรับแสงอยู่ด้วยแสงแล้วเนี่ย เขาจะมีชีวิตอย่างสุขสงบสุขเย็นได้ แต่บางคนนี่เขาแค่ เชื่อเนี่ยเขาก็เชื่ออยู่นะ เชื่อแต่ว่าเชื่อนิดเดียวนะเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ แต่คนที่เป็นไปได้เนี่ยเขาก็เชื่อเต็มร้อยเขาก็เลยเป็นไปได้ ทุกอย่างแต่ถ้าเราเชื่อเต็มร้อยเนี่ยมันจะเป็นไปได้หมดเลย ก็เหมือนเราทำงานนี่ออกแรงหน่อยเดียวนี่นะออกแรงหน่อยเดียว นะ ก็ ไม่ค่อยมีแรงนะเหมือนเรากินข้าวหน่อยเดียวอย่างเงี้ยแรงก็น้อย ฉะนั้นการที่เราเชื่อเต็มร้อยเนี่ยทำให้เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อตัวเองได้ว่าเราจะทำได้ ซึ่ง ตอนนี้นะที่สาขาที่หนึ่งเนี่ยคนมารับแสงกันเยอะมาก เยอะมากกว่าเมื่อก่อนที่สอนเรื่องปลดล็อกอย่างเดียวนะ เดี๋ยวนี้นี่แม่ชีแทบจะไม่ไปไหนไหวเลยต้องอยู่ปลดล็อก ปล่อยแสงให้ลูกๆเต็มเลยช่วงนี้ ก็เลยมีความเชื่อเกิดขึ้นมาว่าถ้าหากเราเชื่อเต็มร้อยนะก็สำเร็จ ถ้าเราเชื่อนิดๆหน่อยๆนะเชื่อสักว่าเชื่อนี่ก็ไม่ได้ผลเพราะว่าการทุ่มเทตั้งใจศรัทธามุ่งมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสุด สุดจิตสุดใจเนี่ยจะทำให้เราทำได้ เรามาดูว่าทำไมครูบาอาจารย์อยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำ ท่านสร้างเจดีย์บนยอดเขาสร้างวัดบนยอดเขา ยากมากกว่าจะสร้างได้ท่านยังทำได้ ก็ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในแสง เชื่อมั่นในความสว่างความสงบความว่างความดับความเย็น ซึ่งมันเป็นไปได้หมดเลย นะเป็นไปได้หมด แต่คนที่ว่าเป็นไปไม่ได้มองไม่เห็นความจริงก็เพราะว่าไม่เชื่อนะไม่เชื่อไม่จริง เชื่อไม่แท้ ก็เกิดความลังเลแล้วก็ไปเชื่อกรรมอีก การหวนกลับไปเชื่อกรรมนี่ก็เหมือนคนที่ มืดไปทุกทิศทุกทางนั่นแหละจะเชื่อกรรมตลอด นะคิดไม่ออกที่เขาคิดไม่ออกเขาก็เชื่อกรรมสุดใจว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีหรือว่าทำผิดแล้วเป็นความผิดจริงๆ จริงๆแล้วความผิดก็เปลี่ยนเป็นความถูกได้ความถูกก็เป็นความผิดได้ผิดถูกเปลี่ยนแปลงได้นะไม่ควรยึดติดแต่ถ้าคนยึดติดผิดถูกดีชั่วนี่จะเป็นคนที่เชื่อกรรมมากเชื่อกรรมมากผลสุดท้ายคือความตาย อยู่ก็จะทุกข์ ตายก็มืดอยู่ก็ทุกข์นะอยู่ก็มืดนะอยู่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ตายก็มืดเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเชื่อเรื่องกรรม นะเป็นเวรเป็นกรรมอะไรนักหนาทำไมแต่เวรแต่กรรมนะเดี๋ยวนู้นบ้างเดี๋ยวนี้บ้างอันนั้นแสดงว่าไปตอกย้ำไปต้องไปตั้งไปเขว ซึ่ง บุคคลที่ ไม่เชื่อ แสงก็จะไปเชื่อกรรมโดยปริยาย ชีวิตก็เลย เวลาเจอทางตันไม่มีทางออกที่สว่างก็ออกทางมืดนะทางที่เป็นทางหลอกนะเหมือนคำตอบหลอกนี่แหละหลอกให้ตอบตอบแล้วก็ตอบผิดหลอกให้คิดหลอกให้พูดหลอกให้ทำแล้วก็คิดผิดพูดผิดทำผิดหลอกอย่างไรหลอกด้วยความมืด หลอกด้วยความร้อนใจหลอกด้วยความกระวนกระวายใจหลอกด้วยความทุกข์ทรมานใจหลอกด้วยความไม่สบายใจความเหนื่อยใจความท้อใจความสิ้นหวัง อันนี้ถูกคำตอบหลอกของชีวิตที่เรียกว่ากรรมกิเลสและวิบาก เมื่อเรากลับมาใช้ชีวิตทำความ สว่าง ชีวิตเราจะสว่างได้นะมันเริ่มตั้งแต่ไฟกองน้อยๆ นะเป็นกองใหญ่ ความสว่างที่เราเปิดใจยอมรับนะรับได้ทีละน้อยนะ บางครั้งเราเปิดใจเต็มร้อยแต่รับได้ทีละน้อย ถ้าเราเปิดใจเต็มร้อยรับได้ทีละร้อยนะก็ดีแต่ถ้าเรารับได้ทีละน้อยนะก็เหมือนเราเริ่มที่จะฟื้นไข้แต่ว่ายังกินได้นิดหน่อยกินได้ไม่เยอะ นะไม่เหมือนตอนที่เราทำงานเหนื่อยกินได้เต็มที่เผาผลาญได้เต็มที่แต่ตอนที่เราเจ็บไข้ไม่สบายเราก็กินได้นิดๆหน่อยๆ นะเพราะว่าร่างกายมันยังไม่รับอาหาร ชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้ายังไม่สว่างเต็มที่ร่างกายไม่พร้อม นะก็ยังไม่เต็มที่แต่ถ้าคนไหน มีความเชื่อสุดๆนะสุดจิตสุดใจแล้วก็เปิดใจรับแสงเชื่อแสงอยู่ด้วยแสงแล้วแต่แสง มีความเชื่อมั่นในตัวเองจะเป็นคนใจเย็นใจดีใจนิ่งใจสงบ นะไม่หวั่นไหวไม่ทุกข์ร้อนไม่มืดมน ชีวิตมีหนทางอยู่เสมอ นะเพราะว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปทุกวินาทีทุกวัน นะบางครั้งเราอาจจะเออปีนึงเราอาจจะเหลือกินเหลือใช้ เดือนเราจะเหลือกินเหลือใช้วันจะเหลือกินเหลือใช้ นะแต่ละชั่วโมงเราเหลือกินเหลือใช้ แต่ว่าแต่ถึงยังไงเราก็จะอยู่ได้ทุกๆวันนะขอเพียงแต่ให้เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเรา สว่างเราใจเย็น เราอารมณ์ ผ่อนคลายปล่อยวางไม่เครียด ซึ่งโลกเหล่านี้ถ้าเรามืดมันจะนำมาซึ่งความหายนะในชีวิตเลยโรคเครียดโรคเก็บกดกดดัน นะโรคทุกข์ทรมาน นะโรควิตกกังวล ซึ่ง โรคร้ายที่ก่อกลุ่มจิตใจคนเรา ก็เกิดจากความมืด แล้วยิ่งไปเชื่อกรรมก็ยิ่งเป็นหนัก นะคนเราก็เลย พยายามที่จะดิ้นรนหาทางออกแต่ก็ออกไปเจอกรรมอีกเหมือนกันนะออกไปเจอกรรมกรรมแล้วกรรมอีกเขาเรียกตอกย้ำกิเลสแล้วกิเลสอีกวิบากแล้ววิบากอีกเลยไม่นอกเหนือ เมื่อไม่นอกเหนือก็จะเหน็ดเหนื่อยนะเหน็ดเหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยทุกวันแหละมีอะไรให้เหนื่อยทุกวันท้อทุกวันเซ็งทุกวันเบื่อทุกวันโหยหาโหยหิวกระวนกระวายกระสับกระส่ายซึ่งอาการของความทุกข์นี่มันมีเยอะ แต่ความสว่างเนี่ยมันจะทำให้เราใจเย็นเย็นใจ นะมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ทำให้เรานิ่งเฉยปล่อยวางไม่กังวลไม่ยึดถือ ซึ่งเมื่อเรามีความไม่กังวลไม่ยึดถือ นะ เราก็จะสบาย สบายตรงไหน สบายที่ใจ เพราะเรามีใจสบายที่กาย สบายที่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่ความ เป็นไปในชีวิตนะคำว่าสบายก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีทุกอย่าง พร้อมเพรียงในขณะเดียวแต่เราจะมีทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพราะถ้าเรามีทุกอย่างพร้อมนะเราก็รับสภาพไม่ได้อีกเหมือนกัน นะเหมือนว่าโลกมารุมเร้าหรือว่าความสุขมารุมเร้าเราเกินนี่ก็ไม่ได้ คือทางไหนก็สุขหมดเช่นอะไรที่เรียกว่าสุขไปหมดที่มารุมเร้าเราเช่น จะดูหนังจะฟังวิทยุฟังเพลงจะกินข้าวจะนอนจะทำงานบ้านมันจะพร้อมกันหลายอย่างไง นะคือจะกินก็จะอร่อยจะกินจะกินข้าวบ้างจะกินผลไม้บ้างจะกินผักบ้างจะกินกับกินขนมบ้าง คือถ้ากินพร้อมกันเนี่ยมันก็ กินไม่ได้นะมันจะท้องเสีย ความสุขที่มีความสุขสะดวกสบายที่มาพร้อมกันเยอะๆเนี่ยเหมือนน้ำที่หลากลงจากเขามา ชีวิตจะพังเพราะความสุขเหมือนกัน ความทุกข์ก็เหมือนกันถ้ามันทุกข์มากหลังหลากมา รวดเร็วเกินมากเกินบ่อยเกินนานเกินเนี่ยก็จะทำให้เราทุกข์จนต้องตาย ทุกข์จนต้องตายเลยนะความทุกข์ที่มันมากเกินเนี่ยแต่ถ้าเราสว่าง สว่างเต็มที่ ความสว่างเต็มที่นี่มันจะกลั่นกรองนะให้ความสุขมันพอดี ให้ความสุขมันพอดี ความสุขไม่แรงไม่เหมือนน้ำก๊อกอย่างเงี้ยถ้าเรามีที่กรองน้ำนะมีหัวกรองน้ำเป็นฝอยๆเนี่ยออกมามันจะไม่พุ่งมันจะนุ่ม กรองน้ำที่ออกมาทั้งที่น้ำมันแรงเนาะแต่ถ้าไม่มีตัวตะแกรงกรองน้ำเนี่ยมันพุ่งออกมาแรง เห็นไหมสัมผัสก็ผิดกันละ ฉะนั้นคนเราก็เลยมีความสุขนะสุขสบายก็ต้องมีแสง สุขเย็นสุขสงบเนี่ยแต่ถ้าเราทุกข์นะทุกข์โดยที่เราไม่มีแสงเนี่ยเราจะทุกข์หนัก แต่ถ้าเราทุกข์แบบมีแสงนะก็เหมือนความทุกข์นั้นจะเบาลง นะมันมีเครื่องกรองนะ ความทุกข์ไม่สามารถทำให้เรามืดไม่สามารถทำให้เราทรมานทุกข์ก็สามารถที่จะสบายสบายได้เช่นหิวก็ไม่หิวเกินนะเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยเกินลำบากก็ไม่ลำบากเกินชีวิตจะพอดี แต่ถ้าเราไม่มีแสงในอะไรก็เกินทุกข์เกิน นะเวลาสุขก็สุขเกินสุขจนทุกข์นั่นเองทุกข์แล้วก็มาทุกข์อีก สุขไม่ได้ก็จะมาทุกข์เพราะเราไม่มีแสงแต่ถ้าเรามีแสงสุขแล้วสุขอีกนะทำท่าจะทุกข์ก็ทุกข์น้อยจนไม่มีทุกข์ ซึ่งความสว่างของแสงนี่ เป็นสิ่งจำเป็นมาก ถ้าเราอยู่ด้วยแสงนะเราอยู่ด้วยแสงเชื่อแสงแล้วแต่แสงเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นใจเย็น จะให้ลูกๆเนี่ย มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นกับแสง มั่นใจกับแสง แล้วเราจะสบาย สบายสบาย เพราะว่าแสงคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่ได้อะ ถ้าเรามืดนะ เราจะอยู่ด้วยความลำบาก แล้วก็จะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเราสว่างอยู่ได้สบายแล้วก็อยู่ได้ตลอด ก็อาศัยแสง ถ้าเราเริ่มเปิดใจรับแสงเชื่อแสงอยู่ด้วยแสงแล้วแต่แสง เราก็จะมีลมหายใจแห่งแสง จะมีความเบาสบายนะ เราก็สามารถรับแสงได้ เมื่อเราใจเย็นนะใจว่างแล้วนะใจว่างปลอดโปร่งแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวความทุกข์ ไม่ต้องกลัวความเป็นไปในชีวิตนะชีวิตนี้จะเบาสบายนะไม่มีอะไรให้ต้องหนักใจเหนื่อยใจหรือว่าต้องเครียดอะไร สบายสบายคลี่คลายผ่อนคลายไปเรื่อยๆ นี่ก็อาศัยว่าเราเชื่อแสง ฉะนั้นให้เราเชื่อแสงดีๆนะเชื่อแสงดีๆแล้วชีวิตเราจะดีเองนะ ที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้นนะก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราเชื่อแสงเราได้แสงเราอยู่ด้วยแสงนะชีวิตเราก็สว่างนั้นเมื่อเราสว่างแล้วสว่างอีกนะสุขแล้วสุขอีกสงบแล้วสงบอีกเย็นแล้วเย็นอีกสบายแล้วสบายอีก ซึ่งมันเป็นความสว่างที่จะติดตัวเราอยู่ตลอดเวลานะติดตัวเราที่คอยปัดเป่าปกป้องคุ้มครองรักษาเราให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยฉะนั้นเราก็เลยต้องเชื่อแสงดีๆนะเชื่อแสงดีๆคนไหนเชื่อเต็มร้อยก็ได้รับผลเต็มร้อยนะเชื่อเปิดใจยอมรับนะก็ได้ผลเต็มที่ อันนี้ก็คือความเป็นไปของวิถีแห่งแสง เราก็ให้เข้าใจอย่างนี้แล้วก็ค่อยซึมซับไปเรื่อยๆ